เรื่องย่อซีรีส์วายติณณ์เต็มใจ on air ทุกวันจันทร์เวลา 22:45 น.ทางช่อง 3 รับชมย้อนหลังได้ทาง iQIYI และกากาโอลาลา เริ่มตอนแรกวันจันทร์ที่ 27 กุมภาพันธ์นี้ เรื่องราวของติณณ์กับเหล่าพี่ๆข้างบ้านแก๊งหมูกรอบแห่งเขตเทศบาล ซึ่งสมาชิกประกอบไปด้วย พี่ภาค ติณณ์ เปา คณะ ไป และบาร์บี้ ที่บ้านอยู่ในละแวกเดียวกัน และเติบโตมาด้วยกัน จึงทำให้ทุกคนสนิทกันมาก ติณณ์อาศัยอยู่ในบ้านซึ่งเป็นร้านตัดผมที่พ่อของเขาเช่าตึกแถวไว้เพื่อเปิดกิจการ พ่อของติณณ์เสียตั้งแต่ตอนติณณ์ไม่กี่ขวบจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ แม่ของติณณ์แบกรับภาระค่าเช่าที่ไม่ไหว เลยเอาติณณ์มาฝากไว้กับเพื่อนบ้าน แล้วไปทำงานหาเงินที่กรุงเทพ ติณณ์อาศัยอยู่กับพี่ภาค ลูกชายป้าภาวินี เจ้าของร้านเบเกอรี่ในซอยที่เห็นกันมาตั้งแต่เด็กๆ ติณณ์ใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นจนโต พอป้าภาวินีเสียชีวิตก็อาศัยอยู่กับพี่ภาคกันเพียงแค่2คน ชีวิตติณณ์วนเวียนอยู่แต่ที่วิทยาลัยอาชีพด้านศิลปะประจำจังหวัดกับที่บ้าน เพราะเป็นคนที่อายุน้อยที่สุดในแก๊งทาสหมูกรอบ ส่วนพี่ๆคนอื่นก็ทำงานกันหมดแล้ว เปาทำงานรับราชการครู เป็นตัวแทนของหมู่บ้านที่ใครๆต่างก็พากันชื่นชม ส่วนไปเป็นทรานเจนเดอร์ เปิดร้านทำผมอยู่ในกรุงเทพ บาร์บี้เป็นพี่สาวสุดห้าวที่เป็นติ่งเกาหลี ผู้ทำอาชีพ pre-order สินค้าศิลปิน และคณะช่วยพ่อแม่ขายของชำอยู่ที่บ้าน แถมยังเป็นพี่ชายที่ติณณ์ไม่เคยเรียกพี่เลยสักครั้ง เพราะเป็นคู่กัดกันมาตลอดตั้งแต่เด็กจนโต เป้าหมายเดียวของชีวิตติณณ์คือการได้แต่งงานกับพี่ภาค วันๆเลยไม่ได้ทำอะไรมาก นอกจากไปเรียนและกลับมาเตาะพี่ภาค แต่อุปสรรคคือมักจะโดนพี่ภาคด่า พร้อมประโยคติดปากว่าเดี๋ยวกูถีบ ภารกิจมัดใจพี่ภาคเริ่มต้นแล้วไม่จบง่ายๆ เพราะกำแพงบางอย่างที่พี่ภาคแอบตั้งเอาไว้โดยที่ติณณ์ไม่เคยรู้ ติณณ์เลยต้องทุ่มเททั้งกายทั้งใจเพื่อให้ฝันเป็นจริงให้ได้ ระหว่างนั้นเหล่าพี่น้องข้างๆบ้านก็มีเรื่องวุ่นวายไม่เว้นแต่ละวัน ภารกิจพิชิตหัวใจพี่ภาคคนซึนในครั้งนี้ ติณณ์จะทำสำเร็จหรือไม่ต้องติดตามชม